เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับเมนู หมูสับผัดหนำเลี้ยบ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มเลย อันดับแรกนะใช้เป็นส่วนสะโพกหมู โยนใส่เครื่องบดเลยนี่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ และที่เห็นอยู่นี่ทุกคน อันนี้คือหนำเลี้ยบ มันจะดูแบบคล้ายๆมะกอกอะ่ะ และรสชาตินะเขาดองเกลือ มันก็จะออกเค็มๆ หอมๆ แล้วเราก็แกะเอาเนื้อทิ้งนะกินเม็ดยอก แกะเม็ดทิ้งกินเนื้อดิ แล้วก็สับหยาบๆนี่ เรียบร้อยแล้ว มาทอดหมี่กัน เป็นเส้นหมี่ขาว ตั้งไฟให้ร้อนเลย แล้วก็ใส่ลงไปทอดฟึ่ม แล้วก็ตักขึ้น เพราะเมนูเนี้ยนะเดี๋ยวเขาจะกินคู่กับหมี่ทอดกรอบ ทำหมูต่อ หมูสับนะใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วก็หนำเลี้ยบคลุกเคล้าให้เข้ากัน คุณชายนางบอกต้องใส่ไข่ไก่ มันจะทำให้เนื้อหมูมันนุ่ม เสร็จแล้วเอาลงไปลวนในน้ำมัน ให้หมูมันสุก แล้วก็หอม เสร็จแล้วแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็ลวนต่อนะทุกคน สักพักสังเกต หมูมันจะเริ่มคายน้ำออกมาเห็นไหมเนี่ย อ่า เราก็ตักขึ้นเอาแต่เนื้อหมูไม่เอาน้ำ เมนูเนี้ยเขาต้องการแห้งๆ แล้วมาผัดต่อ ใส่กระเทียมสับ ขิงสับ ผัดให้มันหอม สาดหมูของเราลงไปเลยฟึ้มเน่แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ไฟแรงนิดนึงมันจะได้หอมๆ ปรุงรสนะ ซอสลุงหนวดของภูเขาทอง ตามมาด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันเข้ากันดี เป็นอันยังไม่เสร็จเหล้าจีนก่อน แล้วก็น้ำมันงา เออ เกือบลืม แล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปจัดจานกันเลย นี่ บอกเลยหอมมาก รสชาตินะมันจะออกแบบเค็มๆหวานๆ พอเจอหนำเลี้ยบก็จะมีความแบบเค็มๆหอมๆ กินคู่กับผักสด มีข่าวทอดกรอบ เข้ากันมาก ลองไปทำกินกันดูจ้า